ข้อมูลชัดเจน
ถ้าอย่างนั้นฝ่ายเลขา
ก็ดำเนินการนะ
หาข้อมูลตรงนี้ชัดเจนแล้วเอาเข้าที่
แล้วก็ดำเนินการนะอย่างข่าว
แล้วเราช่วยพิจารณาให้ละเอียดสองคน
ก็ไม่เป็นไรคือถ้าท่านเลขาเห็นว่าควรจะแจ้งความท่านเลขามีอำนาจทำไปได้เลยในฐานะเป็นผู้แทนนิติบุคคลเป็น ผู้นำขององค์กรนี้ คือถ้าเห็นว่าในด้านจะต้องดำเนินการก็ดำเนินการไปได้เลยตามอำนาจหน้าที่ แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ขอเข้าหารือได้
งั้นก็ไป คุยกับเลขาไปครับขออนุญาตเปิดประชุมนะฮะเปิดไปแล้วนะฮะมาถึงวาระที่2เพื่อทราบเรื่องนายเสวก ชินกูลเรียนฝ่ายเลขา
กราบเรียนท่านประธานท่าน ตุลาการที่เคารพครับ กรณีของนายเสวต ชินกูลได้ มีหนังสือร้องเรียนมาที่ศาลเมื่อ 10 กันยายน นี้ว่า ให้วินิจฉัย การกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 268 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจและการล้มล้างการปกครองที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ซึ่งกล่าวหาคณะมนตรีกับพวกซึ่งมีอยู่ 4 ประเด็น ประเด็นแรก ให้วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบสัดส่วนของพรรคการเมืองที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ยุบพรรคสิ้นสุดลงหรือไม่ 2. หากสมาชิกภาพของสสแบบสัดส่วนดังกล่าวสิ้นสุดลงให้วินิจฉัยสมาชิกภาพของนายชัยชิดชอบในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาด้วย 3. หากวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของนายชัยชิดชอบ สิ้นสุดลง ให้วินิจฉัยต่อว่าการเรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ 15 ธันวาคม 51 ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เป็นโมฆะหรือไม่ 4. หากวินิจฉัยว่านายชัยชิดชอบเรียกประชุมดังกล่าวไม่ชอบหรือเป็นโมฆะให้ศาลวินิจฉัยต่อว่าการเลือกนายพิสิทธิ์เป็นนายกชอบด้วยกฎหมายหรือเป็นโมฆะหรือไม่ เรื่องนี้สำนักงานได้พิจารณาตาม ข้อเท็จจริงดังกล่าว ถือว่าเป็นการร้องเกี่ยวกับการกระทำของครม.กับพวกว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 68 หรือไม่ ไม่ได้เป็นการระบุว่าผู้ร้องได้ละเมิดสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไร
แต่วิระอยู่แถวหลัง
จึงไม่เข้าเกณฑ์ว่าที่ศาลจะรับไว้พิจารณาตามมาตรา 212 หรือข้อกำหนดศาลตามข้อ 21 แต่อย่างใดจึงกราบเรียนเพื่อโปรดทราบครับ
เย็นนี้ท่านประธานไปงาน
วิระร่มเย็น
ไปไหม
วิระเหมือนกันตอนเช้า
เพื่อทราบนะ ครับ เวลานี้ก็มาถึงเรื่อง
งั้นเราก็ต้องไป
ประชาธิปัตย์นะฮะว่าตาม วาระนะครับ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาต ที่ 238 ครับตอนนี้ จะมีพยาน10 ปากตามที่นัดไว้แล้ว เพราะท่านก็เสียสำเนียง เชิญพยานมาเลยครับ ท่านเป็นแล้ว ลองดูก็ได้ ก็มีพยาน
แก้
ไม่หลอก
ไม่รอ
เดี๋ยวมีคำร้องขอแก้ไข คำคัดค้านบันทึก เล็กๆน้อยๆของทางฝ่ายนายทะเบียนการเมืองนะครับ ครับ เดี๋ยวท่านสั่งในคำร้องเลยได้ไหม
สั่งแล้วค่ะท่าน
เรา
สั่ง
สั่ง
แต่ผมแก้ในคำให้การนะ คือเขาผิดไปมันเป็นนางสาวมารีน้องสาว
ตอนนี้เราก็ต้อง
ไม่ใช่นางสาว
สั่งในรายงานเลย
ไม่ต้อง
หน้าที่ 29
สั่งในคำร้องไปแล้ว
ผมสั่งแล้ว
เราอนุญาตไปแล้ว
แล้วก็ไปแก้ในนั้นนะบันทึกถ้อยคำ คัดค้าน
เดี๋ยวเมื่อกี้มีไอ้บันทึกถ้อยคำยืนยันถ้อยคำของพาณิชย์มาผมก็ สำเนาให้ผู้ความรับก่อนเดี๋ยวก็แจกไป พาณิชย์เราไม่ได้สืบ
เราไปทำแฟ้มเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไปทำแฟ้มแจกเหรอ
ทำแฟ้ม
งั้นเอาคืนก่อนแล้วกัน
จะได้เป็นแฟ้ม ศิลปะ
ฝากในพาณิชย์นะ แล้วแจกกันแบบ
แจกเหมือนกับที่เคยทำมา
ท่านกระดิก
ครบนะ
เอาเลยใช่ไหม มีเรื่องอื่นที่จะปรึกษาประชุมต่อเป็น
ถ้าเกิดครบวันที่ 18 ตุลาเนี่ยตามกรอบเนี่ยมันจะมีพยานหลักฐานอีกแล้วในตอนนี้
ก็ต้องมาประชุมกันแล้วก็มาคุยกันว่าใคร
แต่ผมเห็นนี้แล้วนะประธานครับ ผมว่าอย่างน้อยตัวท่านอภิชาติเนี่ย ก็น่าจะเรียกมาในฐานะนายทะเบียนหรือว่าประธาน กกต.ฝากต้องมี
คิดอย่างนั้นด้วย
เพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องอำนาจเขา
จะมีข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายด้วย
ผมเห็นด้วยนะครับว่ายังไงต้อง เชิญ
แต่อย่างนี้
เป็นพยานอันสำคัญ
เรา
สำคัญยิ่ง
เราสั่งวันที่18นะเหมือนกับคดีสว
คือตอนนี้หมายเหตุไว้ก่อนปากถ้ามีแล้วค่อยว่ากันแต่นี้เราว่าเราเอาท่านอภิชาติมา
นะหลักว่าแล้วเราไงเราจะคิดอย่างนี้เพราะว่าเรื่องนี้ หัวใจมันบังเอิญมันมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย
เราทำแบบเรื่องสว วันที่18แล้วเราก็สั่งวันที่18ว่าเป็นพยานฐาน
เรา นัดกันวันนี้เลยอาจารย์มันจะได้ไม่ต้องเว้นไป
ถ้าอย่างนั้นก็ได้แต่ก็อย่างนั้น
สัปดาห์ ถ้าเอา25ถ้าเรา
คืออย่างนี้เราคือ
นัดต่อ
ผมว่าแสดงว่าทุกคนตรงกันนะปาก แต่ว่าปากนี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันทีนี้มันยังมีปากอื่นอีกไหม
อยากให้
หรือเราเปิดปากทีเดียวเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ไปลองพิจารณาดูกันไหมทั้ง 7 คน
นัด วันนี้เราก็
แล้วเราสั่งวันที่11ก็ได้
เราคงจะสอดคล้องกันในเรื่องของท่านอภิชาติกับปากหนึ่งปากหนึ่งยังมีอีกสักปาก
แต่นี้
วันนี้อย่าเพิ่งสั่ง
ปัญหาว่าสมมติว่าเรา
อาจจะนัดหน้าก็ได้
มีหมายถึงท่านมาเนี่ยท่านไม่มาสมมติท่านยังยืนยันเป็นที่อื่นเนี่ยเราจะทำยังไง แต่ถ้า มันคงมีหมด sanction ไม่ได้อยู่แล้วนะถ้ามันไม่ได้จะทำยังไง
แต่เราต้องกำหนดประเด็นที่เราสอบถาม
คืออยู่ที่ว่าเราจะใช้ข้อกำหนดข้อ 40 หรือข้อ 41 นะฮะถ้าข้อ 41 หมายถึงให้ทำบันทึกมาเลย
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาเบิกความ
แต่คือ
ถ้า
เราให้
ข้อ 40 ให้มาเบิกความ
หลักคือให้เบิก
เบิกเรา
สมมติว่าข้อ 41 ท่านไม่มา
แต่ส่งบันทึกมา
เราจะทำไงถ้าเราบอกว่าใช้ข้อ41เลยท่านก็บอกไม่เอาท่านไม่มาท่านส่งบันทึกมาสมมตินะต้องมี
แต่ ใจผมอยากให้ใช้ข้อ 40ท่านต้องมา
ข้อ 40ดีกว่าให้มา
ท่านจะมา เป็นฤาษีหลังบ้านอย่างนี้ไม่ได้ต้องออกมาพูดให้ชัดเจนว่าท่านคืออย่างไรอะไร
มันจะได้เป็นยังไง
ไม่ควรท่านไม่ควรบทบาทที่จะ
ไม่ควรหลบอะหลบ
ไอ้สวสสเนี่ยเรายังพอรุ่มรวยได้ท่านไม่มาคนนี้ท่านก็ต้องมานะมันเกี่ยวกับฐานะสวสสแต่ทีนี้ผมก็เห็นว่าเอาละเมื่อมันมีข้อมูลตัวอื่นที่มันพอพิจารณาได้เราก็ไม่ว่ากันแต่คดีนี้สำคัญมากท่านไม่มา
ตัวนายทะเบียน
ตัวนายทะเบียนสำคัญเลย
หัวใจมันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลยท่านไม่มาที่มันไม่ได้นะมันแสดงว่าขาดรับผิดชอบเขาได้รู้ไปเลยท่านไม่มาไม่มาใช้ข้อ41
แล้วผมต้อง
ตั้งให้ต่อ
เราก็เป็นพยาน
ให้ข้อยุติแล้วเดี๋ยวเขาค่อยมาที่หลัง
ก็เป็น ถ้าจะ อาจารย์จรัญกลัวว่าเสียเวลาเราก็วันที่11เราก็กำหนดเลย
เผื่อเพิ่มเติมปากอื่น
ก็เป็นวันที่
เผื่อบางทีมีปากอื่นอีกถ้าจะได้
เพราะว่ามัน เพราะวันที่18แล้วเนี่ยจันทร์ต่อไปมันจะไปตรงกับวันที่25ที่
ต้องหยุด
แต่นี่มันยาว เพราะว่าถ้า25ไม่ได้มันก็ต้องเราต้องไปวันจันทร์ที่1เลย
แต่ผมก็อยากจะตามนะถ้าไล่ตามคิวนะฮะผมอยากให้คดีสวสสเสร็จไปก่อน
เราก็
เอานี่ก็ไป อย่าไปใกล้ๆกันทั้งสองอันนะครับยังให้สวสสเสร็จก่อน
ใช่
มันกดดันทั้งสองเรื่อง
ถ้าอย่างนั้นยังไงมันก็ติดวันที่25ผมก็มีความเห็นว่าเราก็กำหนดในวันที่18ที่เป็นวันสุดท้ายให้มันเหมือนกับสสสว นะฮะแล้วเพราะว่าจันทร์25เราก็สืบไม่ได้ไปสืบจันทร์ที่1มันก็ มันก็
คือวันจันทร์ที่11เรากำหนด
จากที่18เลย
ไม่ฮะเราสั่งวันที่11แล้วให้มาสืบวันที่18ไม่ถูกไหม
ไม่ใช่สั่ง18ให้มาสืบวันที่1
อ๋อเหรอ
พอ25 มัน
เพราะ 18มันนัดสุดท้ายของคดีเรา
อ๋อ ผมก็นึกว่าจะเอา 18ทีเดียวเลย
เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะสั่งวันที่11ถ้ามันสืบ18มันก็จะประชันชิดว่าไม่ทัน และขณะนี้มันผมเรียกว่ามันมาตรฐานให้มันเหมือนกับสสสวว่า
สั่ง18 มาสืบวันที่1
เราสืบหมดแล้วเราเห็นว่ามีพยานอะไรที่อยากจะมี
แล้วแต่
เราก็สั่ง
ท่านครับแต่ผมว่าใจผมไม่อยากให้สั่ง11ผมไม่อยากให้สั่ง18เพราะ18มันเหมือนกับว่าเรากรอบเราเคยวางไว้แค่18ใช่ไหมพอเรามีพยานศาลมันจะต้องขยับอีกละอย่างเงี้ย มันก็ทำให้มองว่าเรา18มันเสร็จแล้วทำไมต้องไปเลื่อนสืบพยานศาลให้รู้ที่รัฐนี้ว่าเราวัตถุประสงค์เราจะมีพยานศาลแล้ว
11
ไม่เราต้องคืออย่างนี้ผมคิดได้เมื่อกี้มีใครท่านไหนบอกว่าไอ้ ท่านประสงค์ยังไงถึงบอกว่าเรื่องสวสส เราจะเอากันยังไงแต่ถ้าไป พร้อมกันเลยทีเดียวมันก็เหนื่อยกันเจ้าหน้าที่เรา
เหนื่อย ครับ
หรือจะเอาสวสส
ก่อน
จังหวะนี้ก่อนเขา มันก็จะดีกว่า
ผมก็ดี
เพราะว่า ให้มันเสร็จก่อน
เอาเสร็จก่อนแล้วก็ ชี้ขาดไปก่อนเองได้
เพราะถ้าทั้งสองตัวมันที่ไปพร้อมกันเนี่ยผมว่าเจ้าหน้าที่และตำรวจของเราด้วย
เหนื่อยฮะเหนื่อยแล้วก็
มันจะเหนื่อยเพราะว่าเอกสารมันเยอะ
เพราะสวสสเนี่ยมัน15เสร็จใช่ไหม
นะ
พอ15เสร็จเขา
นั่นแหละ
ถ้าเราต้องคิดผมว่าคิดตอนนี้เลยก็ได้ว่าเราจะเขาขอแถลงการแน่นอน
แถลงการ 7 วัน นะ
เราก็น่าจะให้สัก15วัน หรือจะเดือนหนึ่งแล้วแต่ที่ประชุม แล้วเราก็ต้องมาตั้ง
ของเราสวสสเนี่ยผมจะเสร็จ 15 วันสุดท้ายตุลา
15วันสุดท้ายไง
แล้วก็จะให้แถลง
ถ้าเราให้
ให้แถลงการกี่วัน
15 วันก็สิ้นเดือน
สัก7 วัน
7 วันก็พอ
เพราะว่ามันเป็นหนังสือเนี่ยเขาอยู่ในมืออยู่แล้วเขาทำมาตลอดแล้ว
7 วัน 7 วัน 7 วันก็พอผมเห็นด้วย1 2 3 4 5
แต่ถ้า 7 วัน 7 วันก็วันที่22
22สุดท้ายที่จะรับคำแถลงการ เราก็กำหนดไปเลย
นัดตัดสินปลายเดือน
สิ้นเดือนได้ปลายเดือนตุลา